ขอโอกาส เนาะ นายกอบจ.เนาะ และก็ท่านผู้มีเกียรติ ผู้หลักผู้ใหญ่เมืองอุบลเฮา เมื่อนี้หลวงตาก็ถือว่าเป็นพระเมืองอุบลเนาะ มีหยังให้ หลวงตาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปมื้อนี้ ได้มาบ่ได้กินฮอดข้าวเด้ แต่ว่าขึ้นเทศน์แล้ววันต่อไป เนาะ เมื่อวานนี่ไปสองงาน เมื่อวานนี่ไปม่วง30แล้วก็ไปอำเภอสิรินธรเนาะ ไปให้กำลังใจเด็กน้อย สิจัดประเพณี อุบลราชธานีเราเนี่ย มีประเพณีสำคัญก็คือแห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งเป็น วัฒนธรรม ซึ่งหลวงตาก็ได้ มีส่วนร่วม เนาะ ใน สนับสนุน นะ หลายๆอำเภอนะ มีแต่ บ่ได้แห่นำหมู่ก็ได้ออกเงินนำหมู่ เนาะ ออกเงิน บ่เป็นหยังเนาะ คันซอยได้ก็ซอย เนาะ เมื่อวานก็ไปเปลนักเรียน บ่ไปเปลสีกา เนาะ เมื่อวานนี่เปลนักเรียน โรงเรียนสิรินธร ผอ.ในอำเภอเนาะ สจ. เนาะ ไปร่วมเบิ่งให้กำลังใจเด็กน้อย แจกทุนการศึกษา นะ เอิ้นเปลสาวนักเรียน ม.ต้นเนาะ บ่ได้เปลสีกา พระองค์อื่นเขาเปลสีกา หลวงตาเปลผู้เฒ่ากับเปลนักเรียนเนาะ เมื่อนี้ได้ยินว่าโรงเรียน อุบลวิทยาคมเป็นโรงเรียนเก่าแก่ เป็นรากเหง้ามูลกา โดยเฉพาะนายกการก็เป็นศิษย์เก่าว่าซั่น หลายๆคนเนาะ นายกอบจ.เฮา นะ เป็นศิษย์เก่าหลายคัก เมื่อวานยังทุกช่องเนาะ <coughs> เพิ่นว่า รากเหง้าแห่งความดีคือความกตัญญู วันนี้นายกการกันตินันก็ได้มาระลึกถึงครูบาอาจารย์ เห็นไหม รากเหง้า การศึกษา หลวงตาไม่ได้ปรามาส นะ หลวงตาพูดตลอดว่า การศึกษาสิเป็นนายกอบจ.ก็ต้องเรียนป.1 ก่อน สิเป็นนายก สิเป็นนายพลนายพันเป็นหยังก็ต้องเรียนป.1 ก่อน นี่เป็นสารตั้งต้นของความรู้ของวิชาเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าพวกเราลืมรากเหง้า พระพุทธเจ้าใช้คำว่ารากเหง้ามูลกา ลืม ที่ไปที่มาจากของบรรพบุรุษเนาะลืมผู้เฒ่าผู้แก่ เพิ่นว่าไม่มีความกตัญญูถ้าใครไม่มีบุคคลใดไม่มีความกตัญญูกตเวทิตาถือว่าคนนั้นจิตใจดวงนั้น จะไม่มีสิ่งรองรับ สิ่งดีๆรองรับความดีบ่ได้ นะ เพราะฉะนั้น ความกตัญญูกตเวทีนี่แหละ เป็นชี้บ่งชี้ให้ถึงความ มีความดีความงาม ทำประโยชน์ เมื่อนี้เนี่ยมาระลึกถึง เห็นบ่ โรงเรียนเนี่ยผลิตขึ้นมา ผลิตไผละขึ้นมา ผลิตบุคลากรขึ้นมาหลายต่อหลายรุ่นคนเมืองอุบลเนี่ยเห็นบ่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทำคุณประโยชน์ให้บ้านเมือง ให้แผ่นดินเห็นบ่ เนี่ยอย่างว่าสส เนี่ยสสยังก็ซื้อเลยมันสสบอมเห็นบ่วรวิทย์บ่ฮะวรสิทธิ์ <laughs> มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เลย บ่ฮู้จักสสวรสิทธิ์เห็นบ่ก็เรียนอยู่นี่เห็นบ่ เพราะฉะนั้นอุดมวิทยาเนี่ย นะเป็นแบบเป็นพิมพ์เนาะ ให้หลายๆรุ่นเห็นไหม ว่าไงสั่งบุคลากรขึ้นมามากมายกายกองนะ128 ปีเห็นบ่ วันนี้พวกเรามารำลึกถึงคุณงามความดี ที่โรงเรียนเนี้ยก็เหมือนหลวงตาบอกศาสนาพุทธเราก็เหมือนกันระลึกถึงความกตัญญูระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เห็นบ่ ระลึกถึงรากเหง้า นะ ว่าง่ายๆระลึกถึงหม่องเก่าๆเนี่ยเห็นบ่การเคยเป็นเด็กน้อยเห็นบ่การเฮ้ย หมอการก็เคยเป็นเด็กน้อยมาเรียนอยู่นี่เห็นบ่ โอ้ยแล่นเล่นอยู่จังซี่เทื่อที่ใหญ่มาซ้ำนี่ระลึกถึงอุดมวิทยา ไปหมด จะแม่นงามหลาย เนาะ โรงเรียนอุดมวิทยา128 ปี หลวงตามื้อนี้ได้มีส่วนร่วมรู้สึกว่า เว้าหยังบ่เป็นดอกเว้าหยังบ่ค่อยออกเนาะ มีความยินดีเนาะ หลวงตาไปเทศคู่หม่องไปเว้าอยู่คู่หม่องในประเทศไทยเนี่ย มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่ได้รับ ความปิติยินดีเป็นความพอใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มามีส่วนร่วม ในงาน โรงเรียน628 ปีเมื่อนี้โดยเฉพาะมี นายกการนายกอบจ.การกันที่นั่นและก็สสวรสิทธิ์เนาะสสบอมและก็ ร่องปุ๋ยนะปุ๋ยเนาะและหลายๆท่านผู้มีเกียรติคุณนายปลัดและผู้ใดแน่และบ่ฮู้จักเนาะ หลวงตารู้สึกพอใจหลายเนาะในมีส่วนร่วมในเมืองอุบลถือว่า หลวงตามาอยู่เมืองอุบลนี่11 ปีแล้วเด้ หลวงตาเนี่ยเป็นพระ บ้านกำเนิดอยู่กาฬสินธุ์แต่บวชที่จังหวัดร้อยเอ็ด บวชอยู่ที่วัดป่ากุงนะ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดกับหลวงปู่ศรีมหาวิโรเนาะ บวชมา ไปเป็นพระจรจัด นะ หลวงตาเนี่ย ไปมาหลายจังหวัด ย่างมานำริมแม่น้ำโขง เป็นพระธุดงค์เขาเรียก มาจากโน่นน่ะมุกดาหาร ลงมาเนี่ยมา เช็ดจังไรมาฮอดเมืองอุบลเราบ่ได้ไปใส่ นะ การภาวนาการทำความดีเมื่อก่อนบ่มีไผรู้จักหลวงตาสิ้นคิดหรอก เนาะ มาอยู่นี่11 ปีแล้วเด้ นะนี่นะเข้าปีที่12นะ หลวงตามาอยู่วัดป่าห้วยหลวง6 ปี นะ อยู่ป่าละเมาะเฮ็ดกระต๊อบน้อยอยู่ นะ แล้วเขาก็นิมนต์ขึ้นไปอยู่ ภูเขาภูยอดมนคือวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ หลวงตาก็เพิ่งสร้าง เดี๋ยวนี้คนอุบลรู้จักหลวงตาหลายล่ะตะกี้ไม่ไปรู้จักมีแต่คนทางอื่น เนาะ วันนี้หลวงตาก็ มี ไม่ได้พูดมากอยากทำประโยชน์มากกว่าวันนี้เนาะ ก็ขอ ใครเป็นตัวแทนว่าการ เป็นตัวแทนรับมอบ ปัจจัยเนาะ จากโน่นเลยอยู่ข้างล่างก็ได้ นะ จากคุณปรินเนาะให้คุณปรินเป็นตัวแทนหลวงตา นะ มอบ100,000 บาท เนาะ สาธุ โน่นเอาตังกับพี่หนึ่งมาด้วย เนาะ นะ100,000 บาท ให้คุณปรินเนาะให้คุณปรินเนาะเจ้าของเมืองโบราณเนาะ ผู้ใดอยากไปเที่ยวเมืองโบราณนี่เจ้าของเมืองโบราณเนาะ สมุทรปราการเนาะ คุณปรินเนาะเจ้าของเมืองโบราณวิริยะประกันภัยเนาะนี่ในตัวจริงเสียงจริงเนาะ เนาะ นะ ยังบ่พอ ยังบ่พออย่าเฝ้าครับเข้าไป หลวงตา อยากให้แม่ชีเจิ้น นะ แม่ชีเจิ้น มอบอีก100,000 บาท เนาะ
สาธุ
นะพี่หนึ่ง อ่ะ เอากับเขาก็ได้แม่ชีเจิ้นเนาะ มาละก็เลยเฮ็ดงานน้ำกันเนาะถือว่าเพชรผ่าปลาว่าสั่น ขันมาละ เอา นะและก็ให้ตัวแทนดีกว่าเจิ้น ให้ตัวแทน ให้คุณอรัญญาเนาะ อรัญญา เนาะ เจ้าของน้ำมันพืชเกสรเนาะ ตัวแทนเนาะ รับมอบนี่ตัวจริงเสียงจริงเนาะ นะ100,000 บาท
สาธุ
เห็นไหม อ่ะ นะ นี่เห็นไหม น้ำมันพืชเกสรนะผู้ใดไป ซื้อน้ำมันพืชเลี้ยวเบิ้งน้ำมันพืชเกสรน้ำเด้อ นะถ้าผู้ใดบ่ซื้อน้ำมันพืชเกสรถือว่าบาปและจะบอกให้ไปเที่ยวที่เมืองโบราณนะ ต้องไปที่เมืองโบราณเนาะ นี่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ที่มาอยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้เนาะให้เป็นตัวแทนเนาะ เฮ็ดจังไรอีกล่ะบ่เนี่ย เนาะ เอาซ้ำนี่บ่ฮะ เนาะ บ่ได้กินฮอดเข่าเด้เนี่ย เนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดหลวงตาก็เลยว่า อันไหนก็สู้น้ำใจบ่ได้ดอกเนาะ เนาะ แม่นบ่ สู้น้ำใจบ่ได้เนาะ นักเรียนนี่มีหลายปานใดวะ150 คนบอก อ๋อถามเบิ่งซื่อดอกแต่มีเงินสดอยู่นี่50,000 บาท นะ ว่าที่แจกเล็กน้อยมัน
สาธุค่ะ ที่ท่านกรุณากับลูกๆของเราเด็กๆสาธุพร้อมกันค่ะ เห็นไหมคะหลวงตาท่านใจดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วจะให้ นายกการเป็นตัวแทนหลวงตามอบเอาเฮ้ยมึง มอบมามันบ่ผิดหรอกเงินกู เอา มึงเป็นศิษย์เก่า เอา เอา เป็นตัวแทนหลวงตา มึงยังไงกูเป็นที่ปรึกษากูก็ให้มึงเป็นตัวแทนกูได้คือกันล่ะ สาธุหลวงตาก็ขออนุโมทนาเนาะ
สาธุ
นะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสยังบ่ตายเนาะ ถ้าหลวงตาผ่านไปปีหน้า หรือปีไหนยินดียินดีมื้อนี้ถือว่ามาแนะนำโตกันแล้วกันเนาะ นะ หลวงตาก็คิดไว้ในใจอยู่ว่าโอ้ย ตอนแรกว่าจะถวายว่าจะมอบ100,000นะ พอมาเห็นนาบักการเนี่ยเห็นนาอีปุ๋ยเนี่ยโอ้อดบ่ได้ เนาะ เลยเสียไปอีกเป็น 250,000 เลยอนุโมทนาเนาะ แม่ชีเจิ้นก็เป็นคนเมืองอุบลคนอำเภอนาเยียเนาะถือว่าเป็นแม่ชีที่ทำประโยชน์สูงสุด คือกันนะเนี่ยเนาะ สร้างชื่อเสียงให้เมืองอุบล สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้เมืองอุบลปีละเป็นพันๆล้าน เป็นอย่างว่าปีละพันล้าน คนมา เมืองอุบลเนี่ยคนมาท่องมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมซื้อของมาทำบุญ ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย รีสอร์ทโรงแรมร้านอาหารเห็นไหม มาจับใจใส่สอย นะ หลวงตาบ่ต่ำก็ปีหนึ่งพันล้าน กล้าเลย นะ นี่คือการ ทำให้พวกตลาดช่องเม็ก นะ ตลาดสิรินธร เริ่ม มีคนมาซื้อของเวลาใส่บาตรพระออกบิณฑบาตตอนเช้าเนี่ย300 ลูก ที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เห็นไหม แม่ชีอยู่400กว่าเห็นไหม เป็นวัดที่มีพระชีเยอะที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ พระเนี่ยทะลุ300ไปแล้ว แม่ชีเนี่ย400ทะลุ400ไปแล้ว แต่ส่วนผู้หญิงที่ยังไม่บวชคือมาปฏิบัติธรรมอยู่ประจำประมาณอีก100กว่าก็เป็น500กว่าคน นะ ผู้ชายก็ประมาณ100กว่า200คนที่ยังไม่บวชที่ปฏิบัติธรรมอยู่วัดป่าบ่อน้ำรวมๆแล้ว 1,000 ชีวิต คักบอ ผู้เจ้าว่าเมืองอุบล นะ พันกว่าชีวิต อยู่ป่าอยู่เขา นะ ไปซอยหลวงตาเลี้ยงเลยเด้อ เลี้ยงหลวงตาซอยแน่ไปซอยเลี้ยงลูกซอยหลวงตาลูกดก เมื่อหนึ่งเนี่ย กินข้าวเมื่อละเกือบตัน ข้าวเนี่ยข้าวหนึ่งเนี่ย นะ ตอนนี้ วันละ600 กิโลข้าวสาร ต่อมือ ขนาดชั้นเทื่อเดียวเด้ ค่ากับข้าวเนี่ยที่มาทำครัวเนี่ยเดือนละ4 ล้าน ไปซอยเด้อสสนี่เป็นพ่อเป็นแม่ พ่อเลี้ยงเดียวเลี้ยงลูกพันคน นะ คิดเบิ่งเอา ผู้เดียวเลี้ยงพันคนนั่นเองกำลังเฮ็ดกุฏิอยู่ประมาณ800-900 900 หลังอยากเฮ็ดให้ครบกันให้อยู่ผู้ละหลังละหลัง เห็นบ่ ซื้อเหล็กอยู่เมืองอุบลเนี่ยเป็นพันตันละแล้วเนี่ย ซื้อไปเฮ็ดกุฏิเนี่ย นะ เห็นบ่ ตอนนี้ประมาณได้800-900 หลังแหละเหลืออยู่ประมาณ บ่ถึง100 หลังหรอก ก็สิครบพันหลัง หลวงตามักให้อยู่คนละหลัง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  กุฏิทุกหลังมีมุ้งลวดมีห้องน้ำในตัวหมดมาตรฐาน ให้อยู่คนละหลังเพื่อจะให้ภาวนาอย่างเดียว วัดหลวงตาไม่มีพระป่าไม่มีกฐินไม่มีตู้บริจาค นะ ไม่มีไม่รับ นะอยากทำทำด้วยจิตศรัทธาเกิดความอยากทำค่อยทำนะ ถ้าสงสัยอย่าทำ เนาะทำบุญเนาะ ถ้าไปแจกซองแจกอะไรเนี่ยบางคนไม่อยากทำมันก็ต้องทำ แบบนั้นไม่บริสุทธิ์ใจ หลวงตาทำให้ด้วยใจด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยศรัทธาเนาะ นี่คือวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หลวงตาว่า หลวงตาจะรักษาประเพณีของพระกรรมฐาน ไว้ ให้ภาวนาอย่างเดียว ตรงนั้นนะไม่เน้นที่พิธีกรรม ทุกคนไปที่นั่นต้องมีหวังที่จะพ้นทุกข์อย่างเดียวกันมีหวังว่าจะมาหาซ่องขาวล่ะอย่าไปขึ้นอยู่หัน บ่มีทาง พระที่นั่นต้องยากจนหลวงตาว่าเป็นพระต้องยากจน นะ ยากจนบ่เป็นทุกข์เด้ พระต้องไม่มีเงินเนาะ ให้หลวงตามีคนเดียวก็พอตัวบ่มีหมู่ที่กินแนวไหน เนี่ยใช้เงินส่วนตัว นะ รับผิดชอบทั้งหมดเลย นะ นี่จริงๆนะ หลวงตาหาเองทำเองเนาะ นี่เห็นไหม มันต้องอย่างเงี้ยยินดีที่จะลงทุน หลวงตาบอกลงทุนแสนล้านได้พระอริยะเกิดขึ้นองค์หนึ่งก็คุ้ม คันได้พระอรหันต์เกิดขึ้นองค์เดียวกับพ่อใจแล้ว ลงทุนเนี่ยอีหลี หลวงตามักแนวนี้ นะ บ่สนโลกนะ แต่อยู่ในโลกก็ทำประโยชน์ให้โลกไปนำ นะ มีกับแบ่งให้เพื่อนบ้านให้ผู้นั้นผู้นี้นำ นะ ถ้าจะพูดเรื่องผลงานหลวงตาเนี่ยถือว่าทำประโยชน์มาก พอสมควรในเมืองอุบลเนี่ย มาอยู่11 ปีเนี้ย บริจาครถไปกว่า400 คัน รถเนี่ย มีทุกประเภท นะเห็นบ่แอมมูลองแอมมิแลนนะ ทั้งโรงเรียน แทบทุกโรงเรียน รถ นะ กาชาดหน่วยงานต่างๆมูลนิธิหลวงตามีมูลนิธิอยู่3มูลนิธิ มูลนิธิกู้ภัยลงทุนเองทำเองหมด ช่วยเองไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นะหลวงตาว่าเกิดมาชาตินี้เลยสร้างเลยห่วมเมืองอุบลเนาะเป็นพระเมืองอุบล <laughs> นะตายก็สิตายอยู่นี่ล่ะว่าสัตว์เนาะ เอา เกิดอยู่หม่องไหนก็มาโฮมกันอยู่นี่ละว่าสัตว์เอ๊ะเมื่อนี้มาตุ่มมาโฮมวัด โรงเรียนหยังก่อนโรงเรียนอุดมวิทยาคมเนาะ หลวงตาบ่ได้เรียนหนังสือเลย หลวงตาบ่ค่อยได้เรียนหนังสือ เกิดมาพ่อแม่พาทุกข์พายาก เกิดมาทุกข์อีล่มพ่อเป็นลูกคนโต อ่านออกเขียนได้เท่านั้น ก็ได้ไปเลี้ยงน้องนะน้อง5-6 คน พ่อแม่บ่มีสมบัติแม่งจักเม็ดเนาะ ได้หาแนวมาแลกเข่าเพิ่นนะได้จกเข้าวัดเนาะ เห็นบ่ แต่ชาติกำเนิดเนาะไม่ได้บ่งบอกถึงความดีหรือความไม่ดี จริงไหม เมื่อก่อนคนจะชอบพูดว่าเป็นผู้ด้อยโอกาส หลวงตาเปรียบตัวเองไม่ใช่ผู้ด้อยโอกาสเป็นผู้ไม่มีโอกาส นะ แต่หลวงตาเป็นคนที่สร้างโอกาสให้ตัวเอง ไม่เคยเหยียบย่ำตัวเองเห็นไหม หลวงตาอายุ30ต้นๆก็ตั้งตัวได้มีทุกอย่างได้ ทำธุรกิจได้ เป็นผู้บริหารได้ เห็นไหม ไม่ได้เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาเลยนี่สองมือเนี่ยสมอง นะ ทำได้ คนเราชอบ ไปเบียดเบียนตัวเองเหยียบย่ำตัวเองไม่ให้กำลังใจตัวเองเนาะ เห็นไหม เชื่อไหมว่าลูกบ้านนอกคนหนึ่งได้ทำได้มาถึงตรงจุดนี้หลวงตาว่า นี่คือกำไรล้นเหลือมากชีวิตนี้เกิดมานะ ประโยชน์ของตัวเองทำหมดแล้วเหลือแต่ประโยชน์คนอื่น หลวงตาชีวิตที่เหลืออยู่ลมหายใจที่เหลืออยู่ นี่คืองานของหลวงตา ที่จะทำประโยชน์แก่มนุษย์แก่คนแก่แผ่นดินแก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะหลวงตาแนะนำตัวแล้วเนาะก็ขอ เดินทางปีนี้เนี่ยเห็นไหม ได้เป็นส่วนร่วมไปจัดงานวันแม่แห่งชาติด้วยเห็นไหม เนี่ยลูกบ้านนอกได้ทำขนาดนี้ พอใจมากๆนะ เห็นไหม เนี่ยเป็นที่ปรึกษา อบจ.นะที่ปรึกษาวิรเคิล ที่ปรึกษา สภาสมาคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะและมูลนิธิ สภากาชาด ไทย ผู้หลายอย่างขนาดหลวงตา คนผู้เดียวเฮ็ดงานหลายขนาด เห็นบ่ จังหวะเขาถามมาหลวงตาบ่เมื่อยบ่ หลวงตาบ่เมื่อยหรอกตอนเป็นโยมมีเมียหลายคน มันฝึกมาแล้วว่าซั่นดอก ก่อนบ่ทันบวชมีเมียหลายคนแห้งเมื่อยคักว่าซั่นดอก ฮะตอนนี้แห้งบ่เมื่อยบ่มีเมียมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อน ไปขอ อนุโมทนากับแม่ชิเจิ้นแล้วก็คุณปรินแล้วก็ คุณบีเนาะน้ำมันพืชเกสรแล้วก็เมืองโบราณเนาะ ขออนุโมทนากับพวกเราทุกๆคนขอสาธุการไว้ทำแค่นี้ก่อนสาธุ
สาธุครับ